สวัสดีค่ะ พี
สวัสดีครั่บ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่โรงแรมหินตกริเวอร์แคมป์แล้ว แต่ว่าก่อนเข้าไปเนี่ยก็ต้องมี
ขออนุญาตวัดไข้ก่อนนะครับผม
ได้ค่ะ
สามสิบหกจุดหนึ่ง นะครับผม
สามสิบหกจุดหนึ่ง
เรามีมาตรการป้องกัน
ค่ะ
ความปลอดภัยนะครับผม
ค่ะก็คือ
ล้างมือก่อนเช็คอินนะครับ
ล้างมือก่อนนะคะ เช็คอิน โอเค เรียบร้อย
เรียบร้อยครับผมทีนี้เชิญเข้าเช็คอินเลยนะ
เข้าพักได้ ค่ะ
ครับ
พี่ที่นี่มีกี่ type room คะ
ก็มีเรามีสอง type room ครับผมจะมีของ
ค่ะ
deluxe แล้วก็ superior นะครับผมสำหรับห้อง
อ่า
deluxe ของเราจะเป็นโซนหน้านะครับผมจะติดกับแคมป์ไฟฝั่งนี้เลยนะฮะแล้วก็จะมีอีกสองห้องจะเป็นฝั่งนี้นะครับ
โซนด้านหน้าใช่ไหม อ่า ค่ะ
แล้วก็สำหรับห้อง superior นะครับผมก็จะอยู่โซนหลังนะครับ
ค่ะ ด้านหลังต่างกันยังไงเอ่ย
คือ ในห้องก็จะต่างกันออยู่ติดกับลานแคมป์ไฟแล้วก็สำหรับในห้องน้ำจะเป็นกระจกครับผมถ้าเป็น
อ่า อ๋อ
deluxe นะฮะแต่ว่าถ้าเป็น superior ก็จะเป็นซิป
ถ้าเป็น deluxe อ๋อ
นะครับผมแล้วก็ superior ก็จะอยู่โซนหลังนะครับ
โอเค ค่ะ
มาแล้ว ไปไหนกันครับ
ดูนะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมมาปั่นจักรยานนะคะ ก็คือที่พาปั่นจักรยานมาประมาณ สองสาม กิโลเนี่ย ก็คืออยากจะพามาดูวิวตรงนี้ว่ามันสวยมาก คือเป็นสะพานข้ามแม่น้ำแควนะคะ ไปดูกันค่ะว่าสวยแค่ไหน มันสวยจริงๆดูสิ แล้วก็มีวัดอยู่ทางนี้ด้วย เห็นไหม บรรยากาศดีมากเลย พระยา บรรยากาศดีสุดๆสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่อยากจะแบบว่าช่วงวันว่างเนี่ยอยากจะหาเวลาแบบว่ามาพักผ่อนเนาะก็ลองมากันได้นะคะที่เอ่อหินตกริเวอร์แคมป์อ่าแล้วก็มีบริเวณที่เที่ยวในบริเวณแคมปิ้งเนี่ยเขาก็จะมีกิจกรรมให้ทำหลายอย่างเช่นปั่นจักรยานมีแช่น้ำแร่เล่นแม่น้ำก็ได้อ่ะมีหลายอย่างเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะคะว่ามันมีที่ไหนบ้างอ่ะล่องแพด้วยนะคะเดี๋ยวไปดูกันค่ะไปค่ะตอนนี้ไปดื่มด่ำกับบรรยากาศก่อนว่ามันสวยมาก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  แม่เรือมาแล้ว สวยมากมาก คนถ่ายก็เหนื่อย คนปั่นก็เหนื่อย ไม่เป็นไรค่ะแต่ความเหนื่อยนี่มันก็คุ้มค่ากับวิวสวยๆใช่ไหม เดี๋ยวที่ต่อไปที่เราจะพาไปนะคะก็คือ เราจะไปแช่น้ำแร่กันค่ะไปดูกันค่ะว่า บริเวณนั้นจะบรรยากาศดีแค่ไหนไปค่ะ เหนื่อยมากเลยค่ะ ไม่ได้ปั่นจักรยานนาน คันหลังสบายมากเลยอะเดี๋ยวจะเรียก เดี๋ยวให้นางมาขับแทนขับเข้าโรงแรม <laughs> ไป
ดำดำ
เร็ว ลง
เห็นไหมบอกแล้วไม่ต้องเลยจ้ะ
ลงเลยเร็ว
บอกแล้วปั่นเลยจ้ะปั่นเลย
เขาช่วงนี้เขาให้เธอลดน้ำหนักไม่ใช่หรอ
ไม่มีปั่นเลยแม่แข็งแรงปั่นเลยจ้ะ
เห็นปะ เขาให้เธอเธอต้องลดน้ำหนักเธอต้องออกกำลังกาย
รู้ต้อง นี่ออกกำลังกายแล้วเหยียบคันเร่งปั่นเลยจ้ะ
ฮะ เธอต้องออกกำลังกายไม่ใช่มาขับรถตามฉันไม่ได้
เมื่อกี้เดิน เมื่อกี้เดินลงโปะมากปั่นเลยจ้ะปั่นเลยจ้ะเดินลงโปะมาก
ดูดิไม่ยอมลงมาปั่นน่ะเร็ว
เดินลงโปะมาก
จะถึงโรงแรมแล้วอีกนิดเดียว
ไปเลยแม่ปั่นเลย
ดูดิ เดี๋ยวเดี๋ยว ค่ะที่เมเปิ้ลนั่งอยู่ตรงนี้นะคะ ก็เป็นแพริมน้ำนะคะของหินตกริเวอร์แคมป์นะคะ ก็อยากจะบอกว่ากาญจนบุรีเนี่ยเป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่เพื่อนๆสามารถมาเที่ยวได้ทั้งปีเลย แล้วก็แทบจะทุกฤดูเลยนะคะ ตอนนี้ก็เอ่อเป็นต้นเดือนประมาณเกือบๆต้นเดือนกุมภาใช่ไหมน้ำก็ยังเยอะอยู่บรรยากาศก็ดีนะคะ ก็สำหรับใครเพื่อนๆคนไหนที่แบบว่ามองหาจังหวัดที่แบบเฮ้ยช่วงนี้ยังเป็นช่วงของยุคโควิดอยู่ ไม่รู้จะไปเที่ยวจังหวัดไหนก็ลองมาที่จังหวัดกาญจนบุรีดูได้นะคะ ก็ทุกอย่างเนาะไม่ว่าจะเป็นแบบว่าเอ่อล่องแพ ธรรมชาติ น้ำตก ถ่ายรูปสวย อาหารอร่อย คาเฟ่เก๋ๆ คือมันเลิศมากเลย ก็สำหรับตัวเมเปิลเองเนี่ยก็ทำงานมาแบบเยอะและตลอดทั้งปีก็อยากจะให้ธรรมชาติเนี่ยบำบัดเราบ้าง ก็นึกถึงจังหวัดกาญจนบุรีเลยค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็ขอไปดื่มด่ำกับธรรมชาติก่อนเนาะเสร็จแล้วก็จะไปทานอาหารเย็นกันต่อนะคะ เดี๋ยวไปดูว่าอาหารเย็นของที่นี่เป็นยังไงไปดูกันค่ะ